สวัสดีค่ะ พบกับช่องแบงค์อ่านพิมพ์นะคะ วันนี้หนูจะมาอ่านกลอนค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ มีใบหูรูตั้งไว้ฟังเสียง เป็นสำเนียงที่ถูกต้องไว้สองข้าง มีพระโอษฐ์เปิดปิดชิดข้างปราง ขนงคางคู่คิ้วคะชิวหา มีจมูกสองรูอยู่หว่างตา มีเกศาเหมือนพืชไม้ไว้ปกดิน สิ่งสำคัญที่ธรรมชาติได้สร้างสาง เป็นรูปร่างปรุงแต่งแหล่งทรัพย์สิน มีมือเท้าใช้ก้าวย่างกลางแผ่นดิน เดินเก็บกินข้าวของท้องธรณี คือดินน้ำและลมไฟเคลื่อนไหวได้ ประจำกายรวมญาติคือธาตุสี่ หะทะยังนั่นตังไว้ใช้อินทรีย์หกอย่างมีเพื่อใช้ไว้เป็นทัศน์ คือตาหูจมูกลิ้นกายใจ มีใบหน้าไว้สชาเวทนา เมื่อสัมผัสมีรูปเสียงกลิ่นรสไว้คมชัดเมื่อสัมผัสคือให้ออก ว่านอกในเมื่อยินดีและยินร้าย กลายเป็นทุกข์เจอของดีมีสุขทุกสมัย เจอของเสียมาปะทะอายตนะภายใน เมื่อสนใจจำไว้ก็ได้ทุกข์ อย่ายึดมั่นและถือมั่นตัวตัณหา อุเบกขาจำไว้จะได้สุข อย่ายึดมั่นและถือมั่นนั่นคือทุกข์ ตลอดยุคมิได้คลาดนิราสา ต้องวางเฉยให้เลยล้นจึงพ้นทุกข์ อันทุกข์สุขอย่าปะปนพ้นปัญหา จบแล้วค่ะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับกลอนนี้ก็ขอให้เพื่อนๆอย่ายึดมั่นกับสิ่งใดนะคะ แล้วก็ขอให้เพื่อนๆกด subscribe และกดติดตามช่องแบงค์แอนพิมพ์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ